ครับมื้อนี้พ่อกับนาย ออน ทัวร์นะครับมื้อนี้อ้ายเพิ่นมา เยี่ยมร้านมื้อนี้ นี่จะขาดทั้งนั้นครับนี่ครับเจอว่าก้อยกุ้งครับ นี่ครับถามหาคนงามหมอนี่ละมาแล้วครับนี่ละ เพิ่นจะมาสละโสดแล้วบ่เกินอีก 2-3 เดือนครับผม จะมาผมก็ได้เป็นประตูเงินประตูทองนะต่อไปนี้ จะว่าได้เห็นอยู่หลังสากบ่เอานะครับบ่เอาบ่เอาบ่เอา <laughs> นี่ครับจะมาก้อยกุ้งครับวันนี้ ก้อยกุ้งกับ จุเนื้อสีจุดิบๆให้เบิ่งคืออยากเบิ่งข้างแต่เนาะ แฟนคลับนี่ <coughs> มันมีอย่างไรครับมีหมูนาว แล้วมีหอม นะครับไม่แล้ว
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
เพิ่นมากินเบียร์เพิ่นกินน้ำเปล่าถ้ากินเบียร์แก้วนึงเนี่ยกินยาฝุ่นหมอนึงครับ <laughs> นี่คือพริก ผงชูรส กุ้งเต้นนะครับนี่กุ้งเต้นนี่ยังเต้นอยู่นี่ยังเต้นอยู่ครับ
เอานึกว่าน้องเพนมามานะ
นี่กุ้งเต้น ซีมึงอะไรนี่ ซีมึง มัน
พ่อเฮ็ดเถอะ ไม่ได้กินง่าย
คนเอาแน่ว่าแบ่งเอาว่ามันแบ่งอ่ะ
บ่กินแล้ว
นิว
ฮะ
มีคนเฮ็ดให้กิน
อะไร นี่เด้
ไปตลาดก่อน
ฟานหุ้ยเขาเนี่ยเขากินตำ
บ่ฟานหูฟานได้
แต่
<laughs>
ซื้อมากินรถเนาะ ยังไม่ย่านต่ำอ่ะ
มันเอามีแต่มะฮุ่ง
นี่เดี๋ยวมึงฮู้เดี๋ยวฟานให้เขาเดี๋ยวตำแซ่บ
อยู่ร้านนั้นก็มีฝนร้านอันตู้แซ่ก็มี
แซ่บ
ฝนกินจักเทื่อละบ่คือว่าบ่แซ่บ
เดี๋ยวฟานแล้วก็ตำเลยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เสื้อ
จ้ะ
พาเด็กๆไปตลาดก่อน
นี่นะครับ
ไปตลาดกัน
นี่ใส่พริกครับใส่ไป เอาจนออกดากได้เลยครับพริกนี่ พริกขาผู้ พอกัน
มาอยู่สิคนให้
นี่ ร่วมแรงร่วมใจกันเฮ็ดได้ไหม นอดไปทางไหน
นอน
ดีป่ะ นี่ครับ
ตรงน้ำมันหมดไปแล้ว
ใส่บักนาวบ่
ใส่ของนาว
ได้บักเขือเทศจักหน่อยปะ
นี่ครับ ใส่ของนาวจากเครื่องนึงไง เฮ็ดแบบก็ยังเขาเฮ็ดเป็นแม่น้อง เอ้ยนั่นแหละ พอละขี่มือถือลงน้ำโอ้คือติ่นครับมัน
เอานี่เข้าไป
ขอแม่งแน่นี่
เอาเวลาเขาก็เยาไว้
แม่ผงชูรส
นี่ โดดพอละ ตั้งแต่แอร์กับเรือแล้ว <laughs> บนดักยังแล้วยัง
ปลา
มา พอละมันนี่เข้มพอละ
หอมหอมหอม หอมครับเชฟหอม
อ๋อ
เขย่าได้ยัง
<laughs> ยัง
เอาหอมใส่ดิ
เออ ซอยหอม
อ๋อมันมีซอย ใส่อย่างเดียวเลย
ยังหอมตรงนี้ซอย
โอ้หอมมันมีละ
เขาล้างแล้วนี่แหละสูตรล้าง ได้ล้างให้ได้ล้างให้ ได้ไปล้างก่อน
มันสิเด้งในตาเด้
น้องบอลหาหมูกินเหล้าเกิน
ผู้ใด
ตา
ผู้ใด
อะไรเนี่ย คือกันในที่บนนี้ปลาแล้วซับไปเดี๋ยวล้างมือขึ้น
น้องคนเรียนจบแล้วล่ะ มีไม้มันแล้ว
จ้ะ
โอ้สละโสดไว้
ก็เลยสละโสด สิ้นปีนี้ต้องมานะคะ
ไม่รู้จะว่างหรือเปล่า จะว่างหรือเปล่า
เอาหมด
เฮ้ย
ซอยห่างของถิ่นแล้วน้องเอ้ย
แม่นบ่กินสมไว้บัดนี้ เอาลองก่อน
ยังยัง ไหนธรรมศาสตร์ของคนเหรอ
แปลกๆนะ พับสิครับพับ
ยังพูดเห็นยังนี่
ตาสร้อยหอมเธอ
ฮะว่าไอ้ถามมาเพื่ออย่างนี้ไปซอยฝ่ายมันนี่ไปฝนกับซอยปลูกมันตัวหลา
เอาหน่อยว่า
เออกับซอยหน่อยแว่นซอยเกี้ยวอะไรนี่
ไว้บ่ นึกว่าสร้อยเกี่ยวหมา
ซอยเกี้ยวใส่ไม่ได้
ไอ้ต้องสร้อยหนึ่งใส่ของบ่
ซอยตอนหน่อยฝน
พอแล้วครับพอแล้ว เหล้าเบียร์พอแล้ว
เดี๋ยวขับรถไม่ได้
เข้าพรรษา เข้าพรรษาเขาให้กินน้อยลง
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
เปิดฟ้าขึ้น
นี่ครับจะเปิดฟ้าขึ้นครับบัดนี้ กับผมก็เอาละเปิดกันเลย นี่ ใส่แล้วครับ แสบว่าแสบกันอีกนึง
มะนาวใส่เท่าไหร่แล้ว
ใส่ยิ้มเดียว
เดี๋ยว
เอาอีกเงียมนึง
เอาอีกนิดนึงเหรอ
เปรี้ยวว่า
ว่าท่านได้กิน <laughs> เตรียม
บอกมันจะเปรี้ยวเกินไปบ่
เปรี้ยวเกินไปเออทำไมละฝน
มันอยู่ที่คนเคยเห็นเลย
เนื้อฝนหัดเทศนะ
ใช่เป็นคนเคยกินเอากระยาวเลย
เขย่า
เออทำให้จบเชฟหน่อย
นี่ครับอันแบบ เพียงซันให้รู้เหรอครับนี่ ครับนี่
เป็นไหนครับเป็นจะเอาไปเป็น
คือเขา
ไหนเป็นจะเอาไปฟัดเขากันนอกเขาบ่ คนนี้
ช่วยฟัดกันน้อยหน่อย มันสีเขาเหรอ
คนงามครับแต่ว่าน้ำใจดีมาก
น่ะเข้ากันควายโอ้คน
คุณ
ๆคนเอาดีกว่ามั้ง
ควายบอกว่าคน
คลนเอาดีกว่า
นั้นตายแล้ว
คลนเลยคลนเลย
ขาดอย่างเดียวเดี๋ยวนะ เอามากรอกก่อน
น้ำปลาพอน้ำปลานะนี่
นี่ เอานี่อยู่บ่เต้
ซิมหน่อยกินน้อย
หนูชิมก่อนดิ
ชิมดิ
หนูชิมดู
เอาคนเสื้อกรอกเลย
หนูว่าจะไม่พอน้ำปลา
ไปไหน
อร่อยแล้ว
เดี๋ยวเขาปิดคลิปเขาจะมาตีกันไหม <laughs> เดี๋ยวครับขาประกอบไม่ได้ครับตัด สม เดี๋ยวให้นาย ออน ทัวร์ เก็บน้ำปะนะก่อนนะครับ ไอมาเตจังหวัดตากครับมาเมืองลาน
ตราดตราด
ตลาด โคโลโคโล เขาเรียกโคโลครับ
ซิมซิม
พอดีไว้หน่อยดิบ่เสือนะว่าน้ำฝนเทศพอดีเอา
โอ้ตัวลองเบิ่งเด้อ
แล้วกินทุกอย่างเนี่ยเอาอย่างนี้ดิ
บ่ฮู้แล้วบ่
<laughs> นี่เลยน้ำฝนเนี่ย แต่ว่าถ้าไอ้บนมาตีเนี่ย <laughs> ให้น้ำฝนมา
อ้าว
เอา
น้ำฝนใส่น้ำปลาแล้วเลยเนาะ
ใช่เลยบ่เข้มบ่
มันพอดีเลย
ว่า
บ่เข้ม
มันพอดีเลยสำหรับเฮานะ
ไปไหนฝน เฮ็ดเองกินเองครับ
แซ่บ
น่าแซ่บแซ่บ
อร่อยแปลว่าแซ่บ
แซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลี
แซ่บพี่ดิ เดี๋ยวขอนาย ออน ทัวร์ซิมจากบ่ายก่อน แซ่บกูแบ่งสั้นไปเลยฮะ หมงท่มทิมบ่ <laughs> แบบขอนาย ออน ทัวร์ซิมแล้วครับ ก้อยกุ้งหากินยากยาก หาอยู่ใกล้เขื่อนนี่
อยู่ตลาดนะ
แน่ตลาดลายเลยเพราะว่า ครับ
เปรี้ยววะ เปรี้ยวโพดวะ
ถ้าเบิ่งคลิปต่อไป มันนี้จู้เนื้อไปครับ มีสองคลิปมื้อนี้มีสองคลิป
นี่คลิปเนี่ย เอาแต่ดากไม่กันดม
โดโซ
โซโคกนี่แหละ
ดูโชค
ติดตามนาย
กินบ่ได้
ออน ทัวร์ไม่คลิปหน้าครับ
กินบ่ได้